สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ที่สุดของกองทัพไทยในปี 2026 ที่ทุกสายตาทั่วโลกกำลังจับตามอง อาวุธยุทธศาสตร์ใหม่ล่าสุดขีปนาวุธ AU-23 Peacemaker ที่ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือเทคโนโลยีล้ำยุคความเร็วเหนือเสียงพลังทำลายล้างรุนแรงและการนำวิถีที่แม่นยำที่สุด อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของประเทศไทยบนเวทีโลก ปี 2026 ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ เพราะนี่คือปีที่กองทัพไทยเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่ใช้ชื่อว่า AU-23 Peacemaker ซึ่งเป็นการฟื้นชื่อในตำนานที่หลายคนคุ้นหู แต่เปลี่ยนโฉมไปสู่ความล้ำสมัยระดับโลก AU-23 Peacemaker เดิมทีเป็นชื่อเครื่องบินติดปืนกลที่กองทัพอากาศไทยเคยใช้เมื่อหลายสิบปีก่อน แต่ในปี 2026 ชื่อนี้ถูกนำกลับมาใช้ใหม่กับระบบขีปนาวุธยุคใหม่ที่ถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ของไทย ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะยิงจากภาคพื้นดินหรือจากเครื่องบินรบ AU-23 Peacemaker มีพิสัยการยิงประมาณ 350-400 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ามากพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือ ความเร็วสูงระดับแมค 2.5 ขึ้นไปหรือเกือบ 3 เท่าของความเร็วเสียง เมื่อยิงออกไปแล้วศัตรูแทบไม่มีเวลาในการตอบโต้ ระบบนำวิถีเป็นแบบผสมผสาน GPS INS และเรดาร์นำวิถีระยะสุดท้ายทำให้ความแม่นยำสูงมากระดับคลาดเคลื่อนไม่เกิน 3 เมตรเรียกได้ว่าแทบจะไม่พลาดเป้าเลยทีเดียว ในด้านอานุภาพ AU-23 Peacemaker สามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงสูงระเบิดสะเก็ดระเบิดสำหรับโจมตีเป้าหมายทั่วไป หรือหัวรบเจาะเกราะสำหรับทำลายเป้าหมายที่มีการป้องกันแข็งแรง อีกหนึ่งจุดเด่นคือการพรางตัวด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ซึ่งช่วยลดโอกาสที่ศัตรูจะตรวจจับได้ทันเวลาทำให้ขีปนาวุธนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเข้าถึงเป้าหมายโดยไม่ถูกสกัดกั้น หลายคนอาจสงสัยว่าอาวุธล้ำสมัยขนาดนี้จะมีราคาเท่าไหร่ มีการประเมินว่าราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์หรือราว 180 ล้านบาทไทย ถ้ามองเผินๆอาจจะดูแพงแต่เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบหนึ่งลำที่ราคาหลายพันล้านบาทแล้ว การลงทุนในขีปนาวุธที่มีพลังการโจมตีสูงและมีความแม่นยำขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่าไม่น้อย รัฐบาลไทยได้จัดงบประมาณกว่า 800 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 2.8 หมื่นล้านบาท เพื่อพัฒนาและผลิต AU-23 Peacemaker ในระยะเริ่มต้นและคาดว่ากองทัพไทยจะมีขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้งานจริงจำนวน 150-200 ลูกในเฟสแรก ซึ่งถ้าโครงการเดินหน้าต่อไปอาจจะกลายเป็นหนึ่งในโครงการด้านกลาโหมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย สิ่งสำคัญคือการพัฒนาอาวุธรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ จากเดิมที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ มาเป็นการลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีด้วยตัวเอง แน่นอนว่ามีการร่วมมือกับพันธมิตรต่างชาติ แต่แกนหลักขององค์การออกแบบและการผลิตได้เกิดขึ้นในประเทศไทย ถือเป็นก้าวแรกขององค์การพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ ลองจินตนาการหากเครื่องบินรบแจ๊ส 39 กริเพน E ของไทยติดตั้ง AU-23 Peacemaker เข้าไปจะเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลได้อย่างมหาศาล ทำให้กองทัพอากาศไทยมีพลังการสกัดและการโจมตีที่เหนือชั้นทันที นอกจากนี้หากติดตั้งตามแนวชายแดนหรือบนเรือรบ ก็จะทำให้การป้องกันประเทศแข็งแกร่งขึ้นอีกหลายเท่า แน่นอนว่ามีเสียงถกเถียงบางคนมองว่าไทยไม่ควรใช้งบประมาณมหาศาลกับอาวุธ ในขณะที่ยังมีปัญหาเศรษฐกิจและสังคม แต่ในอีกด้านหนึ่งหลายฝ่ายเห็นว่านี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว และยังช่วยสร้างงานและเทคโนโลยีในประเทศเองด้วย การใช้ชื่อ AU23 Peacemaker อีกครั้งถือเป็นการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับอนาคต เพราะเครื่องบิน AU23 รุ่นเก่าเคยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และในวันนี้ชื่อเดียวกันถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งกับอาวุธที่ก้าวกระโดดสู่อนาคต ท้ายที่สุดขีปนาวุธ AU23 Peacemaker ปี 2026 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายล้าง แต่มันคือเครื่องหมายขององค์การยืนหยัดและก้าวสู่เวทีโลกของประเทศไทย ไม่ว่ามันจะถูกใช้ในสนามรบจริงหรือไม่ แค่การมีอยู่ของมันก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันให้คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะก้าวเข้ามาท้าทาย คุณคิดเห็นอย่างไรครับการลงทุนใน AU23 Peacemaker เป็นก้าวที่ถูกต้องหรือไม่ หรือเป็นภาระที่หนักเกินไปสำหรับประเทศ ฝากคอมเมนต์ความคิดของคุณไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก UNIQUE CAR AUTOS ที่จะพาคุณไปรู้จักกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและอนาคตขององค์การป้องกันประเทศ